สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 23 เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านมืออื่นนะคะ พี่น้องคะแนวทางของอาจารย์นะคะเมื่อวานนี้นะคะ อาจารย์เล่าให้เลขวิ่งเลขวินมานะคะมี4มี3มี6นะคะพี่น้องคะเขามาทั้ง3ตัวพี่น้องแต่ว่าจับคู่เมื่อวานอาจารย์เราจับคู่บ่เข้าแต่เลขวิ่งเลขวินนี่เข้า3ตัวเลยพี่น้องคะถ้ามี1เข้ามาอีกตัวหนึ่งนี่เป็น4ตัวเลยนะคะ พี่น้องคะเอามานี่ค่ะแอดก็ติดตามแนวทางต่องวดของอาจารย์คนผาสุขฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดสำหรับคลิปนี้ พี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
จังไดเนาะต่างแดนเฮาก็ได้เนาะ
เออค่ะอาจารย์โอ้ค่ะอยู่ดิอาจารย์
มันหลักมันถือเยอะดอกแอนหลักมันน่ะนะอันนี้เป็นสูตรที่ผมเคยถิ่มไว้แต่โดนแล้วบ่ทันได้เอาให้จักเทื่อเนาะบ่ทันได้เฮ็ดให้จักเทื่อ
ค่ะอาจารย์
คือของผมนี่มันตามปกติสูตรคำนวณทั้งเบิดมันมีสูตรแม่ของมันอยู่12สูตร
ค่ะ
12สูตรนี่ แต่ละสูตรเขาก็เก่งสู้สูตรนั่นแหละแต่มันก็สิบ่ถือพร้อมกัน สูตรหนึงอาจจะเข้าสูตรหนึงอาจจะหลุดไปจังซี่นะแอด
ค่ะ
สูตรมึงอาจจะไปบนสูตรหนึงอาจจะไปล่างคือผมบ่ทันแตกสารในตรงนี้ปานใดแต่ว่าหลักการมันเป็นแนวนี้แหละ
ค่ะ
นี่ว่านี่งวดนี้นั่นก็สิเอาเลขวิ่งตามสูตรที่เคยเฮ็ดให้คือเก่าเด้อเพราะว่ามันเดินมาแล้ว
ค่ะ
มันบ่ได้หลุดเบิดเนาะ
ค่ะ
ตามปกติถ้าผมประกอบให้แบบอันตามที่ผมอธิบายฟังกะมันก็สิเข้าทั้งบนทั้งล่างแหละเพราะว่ามันก็ผมก็เล่าอยู่ว่าถ้ามันหลุดตัวนี้มันจะหนึ่งสิโผล่ขึ้นมาบ่ผมว่าแม่นบ่แอด
แม่นค่ะ
ถ้าหนึ่งโผล่ขึ้นมาก็จังมันสิประกอบกับตัวใดอะนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็เบิ่งตามทำลายต่างๆของมันมาน่ะนะบาดนี้เอางวดนี้แอดงวดนี้เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
งวดนี้นี่มันเป็นเลขวิ่งอ้ายน้องอยู่น้องกันนี่แอด
ค่ะ
มีวิ่ง1 2 3 4แอด
วิ่ง1 2 3 4ค่ะ
ครับสี่สูตรได้นี่
ค่ะ
สูตรที่หนึ่งเด้อสูตรที่หนึ่งเมื่อกี้มันได้สองแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้มันถอยลงมาเป็นหนึ่งได้เลขวิ่งหนึ่งสูตรที่หนึ่งบัดนี้สูตรที่สองมันได้เลขวิ่งสามแม่นบ่บัดนี้มันถอยลงมาเป็นสองในสูตรในงวดนี้
ค่ะ
บัดนี้สูตรที่สามบัดนี้สูตรที่สามนี่ มันวิ่งหนึ่งแม่นบ่แต่ตามปกติมันวิ่งหกคันละในงวดที่แล้วนะวันนี้ผมมาไล่แล้ววันนี้ผมมาคาดใหม่แล้วมันจะตกเป็นหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้ตกเป็นหนึ่งมันสิมาเป็นสามในงวดนี้วันต่อไป บัดสูตรที่สี่สี่ยังคงโตแล้วสี่บ่เลื่อน
ค่ะ
สูตรมันก็เลยเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ วิ่งกันในนี่ละแอดวนกันในนี่แต่ว่าเลขตัวที่โผล่มาบัดนี้ มันมีสองสูตรที่มันผีกหมู่มีสูตรที่ห้า สูตรที่ห้ามันกับ คือสูตรลูกมันน่ะมันบ่ซ้อนกันนะแอด
ค่ะ
มันแต่ละสูตรมันมีสูตรลูกออกสามเด้หนึ่งสูตรที่มีสูตรลูกอีกสามอันนี้สูตรแม่มันออกไป
ค่ะ
ถ้าสูตรลูกสามสูตรเนี่ยซ้อนกันมันสิได้ตัวเด่นขึ้นมาโลดจังซี่นะแต่ว่าสูตรนี้มันบ่ซ้อนบัดนี้มันได้เลขแปดกับเลขศูนย์
ค่ะ
ในสูตรนี้8กับ0เนี่ยสิมาพาวงเขา
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าบัดนี้ถ้าสมมติว่าหนึ่งหลุด ตัวสิโผล่ขึ้นมาคือเป็นหกเด้อแอด
ค่ะ
จือเด้อจือเด้อเอ็ดวินผู้เขามาเออ FC ผู้เขามาเบิ่งกะจือเด้อจือความว่าผมเพราะว่าคันให้ผมจับโลดมันก็สิผิดผิดพลาดไปยังไงจับซอยกันให้ใส่ปัญญากัน ถ้าหนึ่งหลุดปั๊บแม่นบ่หกมันสิโผล่มาเลย
ค่ะ
มันจะมาแทนหนึ่งทันทีนะมันสิกลายเป็นอาจจะเป็น6 4 6 3 6 2หรือว่า68 60ยังไปจังซี่นะ
ค่ะ
ว่านี่ซุมนั้นยังคงโตนั่นล่ะมีตัวระวังซุมนี่ล่ะแต่ว่า8กับ0นี่เดี๋ยวไปใส่หม่องใดเท่านั้นผมย้ำมันเพราะว่าถ้าตัวหนึงหลุดมันจะต้องมาโลดตัวหนึงอะนะเพราะว่าสูตรมันเปลี่ยนอยู่นี่ ผมเฮ็ดอยู่นี่มันต้องหมดมันหาสูตรเนาะสูตรที่หกมาซ่อน สูตรที่หกมันมาซ่อนในจังใดก็มันมาทับกันกับระหว่างอันนี่ล่ะสูตรที่มันได้แปดนี่
ค่ะ
วันนี้สูตรที่หกมันได้ มันก็บ่ได้แปดแล้วมันก็ผีมันเป็นศูนย์น่ะนะ
ค่ะ
เพราะว่าตามไทม์ไลน์เดิมมันแม่นบ่ล่ะงวดที่แล้วมันก็เข้าเป็นว่าอันสูตรอีกสูตรหนึงนี่ก็เข้าวันนี้มันสูตรนี้มันผีกันกับสูตรหลักทั้งนี้อะนะก็เลยเอาว่าเป็นตัวหอยไว้แปดกับศูนย์ถ้าบ่มักหนึ่งสองสามสี่นี่ก็ เอาพวกศูนย์มาแทนก็ได้แปดมาแทนแปดจะแทนสามเด้อแอดเดอร์
ค่ะ
หนึ่งแปดนี่สิแทนสามนี่ละตัวแทนก็ได้ แต่ว่าศูนย์กับสี่สี่มันคงตัวมันสิบ่ไปใส่ดอกสี่นี่วันนี้ถ้าสมมติว่ามันเลื่อนมานี่ สมมติว่าผมมาไปหนึ่งสองสามสี่เนาะถ้าสมมติมันขึ้น ถ้ามันขึ้นนี่ก็คือหนึ่งนี่หนึ่งนี่สิบ่ขึ้นแต้มเป็นอย่างที่เพราะมันมีสองมีสามมีสี่รับไปแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันขึ้นจากหนึ่งมันสิเป็นสองทันทีจังซี่นะวันนี้ถ้ามันลดมันสิมาเป็นศูนย์นะแอด
ค่ะ
ฟังเด้อถ้าหนึ่งลดมันสิเป็นศูนย์ถ้าบ่เป็นศูนย์ก็เป็นหกมีสองตัวนี้เพราะว่าถ้าสองลดวันนี้ถ้าสองลดมันจะต้องกลับมาเป็นหนึ่งนะมันตัดแหละแต่มีตัวที่ขึ้นลงได้มีตัวหนึ่งเด้อแอดเดอร์
อืม
ขึ้นลงได้มีตัวหนึ่ง
หนึ่งนี่
ถ้าเกิดมันหลุดได้วันนี้ถ้าเกิดมันหลุดแบบว่าขึ้นมาลงในแอดตรงมันหลุดตัวไปหายไปเลยจังซี่นะ
ค่ะ
คือสามหายปดไปเลยคือสี่หายปดไปจังซี่ส้มที่ขึ้นมาแทนก็มีแปดมีศูนย์นี่ล่ะสิมาแทนเขา
อืม
มาแทนตรงนี้ แต่ว่าในสูตรนี่คือสี่สี่คงโตนอกนั้นเปลี่ยนอันนั้นเบิดเปลี่ยนอัน เปลี่ยนแต้มมันนะแอด
ค่ะ
สรุปแล้วในงวดนี้ผมสิมาให้เฉพาะ1 2 3 4เด้อเลขวิ่งเลขวิ่งนำกันเด้อ
ค่ะ
แบบตัวระวังมันที่เขามาแจกขาซุ่มนี่หลุดมันจะอันให้แอดเฮ็ดไว้ได้ว่าคือ8กับ0เนี่ยจะเข้ามา บางที่8อาจจะบ่มาเด้โตมันอาจจะขึ้นแต้มมาเลยก็ได้อาจจะเป็น9มาสินะแอด
อ๋อ
ถ้าเก้ามันจะเข้าใส่1ใส่2ใส่3ใส่4จังซี่ล่ะเป็น91
ตัว
92 93 94ว่า1 9 2 9 3 9อย่างไปสินะ
อ๋อตัวต้องระวังคือ8กับ0แล้วก็ 9เหรอคะ
ถ้า ครับ 8กับ 0แต่ว่า8เนี่ยอาจจะขึ้นแต้มเป็น1เป็นไปแต้มหนึ่งอาจจะเป็น9ได้อย่างสินะแอด
ค่ะ
มันซับซ้อนอยู่มันออกไป อันนั้นตามทำลายว่าจักสิจื้อได้บ่ได้เนาะว่าหลายแล้วเนาะเอาเนื้อๆนี่แหละเนาะคิดว่าเขาแอดคิดว่าเขาแม่นอันที่ตัวที่พอมานี่เป็นตัวที่มาแซงซื่อๆได้แต่ในนี่มันจะต้องมีถ้าบ่บนกับล่างระหว่าง1
จ้า ก็
2 3 4เด้อแอดเด้อ
โต1 2 3 4แต่ว่าเว้าถึงว่าโตที่ระวังนี่คือ8มี9มี0อันนี้คือ โตบ่ค่อยเน้นปานใดคือที่เน้นๆคือ1 2 3 4บ่คะ
ครับ1 2 3 4นี่จะต้องมาให้เห็น
อืม
อาจจะอยู่บนก็อยู่ว่าอาจจะเป็น1 2 2 1อยู่บนหรือว่าอาจจะเป็น3 2อยู่ล่างยังไปจังซี่นะ
อื
หรือ4 1 4ยังสิล่ะอาจจะอยู่บนหรืออยู่ล่างมันจะต้องมาหนึ่งคู่ให้ได้แต่จักสิอยู่บนอยู่ล่างบัดนี้ถ้ามันเกิดมาเบิดบัดนี้
ม
ใน1 2 3 4มาบนล่างเบิดเลยซุมนั้นก็หลุดไปถ้าเกิดมันหลุดตัวใดตัวหนึ่งใน1 2 3 4นี่ซุมนั้นล่ะสิขึ้นมาอาจจะไปอยู่บนหรืออาจจะไปอยู่ล่างเลขสูงน่ะ
ค่ะ
8กับ9นี่ อาจจะไปอยู่ล่างบางที่8อาจจะอยู่ในตัวของมันเองอาจจะออกใส่กันกับเก้าโลกก็ได้เลยแอดเดอร์
ค่ะ ค่ะ
ให้ FC เพิ่นพีหน้าเอาพลิกแพงเอาเพราะว่าผมก็ จังใดล่ะเนาะมันก็เคยประกบไปหลายเทื่อแล้วก็จากรู้ๆแต่ว่าสูตรนี้นั้นคือประกบนำกันได้เลยเพราะว่ามันมีตัวยืนให้แล้วนี่นะ1 2 3 4ได้แอดเดอร์
อ๋อหนึ่งหมายอาจารย์คะหมายถึงว่า1 2 3 4นี่เฮาสิจับคู่กันในจำนวน4ตัวนี้เฮาวิ่นกันในจำนวน4ตัวนี้
ครับเล่นกันในนี่เลยก็จับคู่ก็มี12 13 14ขันสิเอาหนึ่งมาเป็นหลักหน่วยกะ21 23 2 2
อืม
1 3 1 4 1จังซี่นะแอด
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เมื่อต่อไปก็23 24จังซี่นะถ้าเอา2เป็นหลักหน่วยกะ32
อ๋อ
42จังซี่นะแอด
โอ้ค่ะค่ะ
แต่ว่าตัวเดิมจะทีมไหนถ้าตัวเดิมนี่มันออก34แล้วมันออก43นะเนาะ
ค่ะ
บางให้ปีนขึ้นมาเป็น34เด้อคันเอาตัวเดิมไว้แต่ตัวเดิมก็มีสีแดง
อืมค่ะอาจารย์
เพราะว่า สูตรที่ผมคัดมานี่หนึ่งนี่เป็นสูตรแม่มันแม่นบ่ที่ได้เลขวิ่งหนึ่งนี่สูตรลูกมันมีอยู่3สูตรบัดนี้3สูตรมันซ้อนกันหนึ่งเบิดน่ะนะแอด
ค่ะ
อันสูตรที่ได้เลขวิ่ง2นี่คือกันนี่อัน สูตรลูกของมันมีอยู่3สูตรมันซ้อนกัน2สูตรสูตรหนึ่งมันหลุดไปนี่ถือว่ามันมีคะแนนมันว่าสูตรที่3คือการซ้อนกัน3สูตรที่4นี่คงตัวเลยนี่
ค่ะ ค่ะ
โดยซ้อนไอ้ว่าซ้อนกันหลายกว่าหมู่คือ4มันดอก
อืมค่ะอาจารย์
แม่กับซ้อนสูตรลูกกับซ้อนจังซี่นะตามทำลายเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ผมจับคู่ไว้ได้แอดเดอร์
ค่ะ
อันเลขที่ผมจับคู่ให้นี่ สามารถปีนเด้อมันอาจจะกลับได้แล้วก็เป็นบนเป็นล่างได้เพราะว่าผมกับว่าระบุได้ครับว่าไหนละว่าบนว่าล่างเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
ให้ FC ปีหน้าเอามี12แอด
ค่ะ
กับ13
ค่ะ
ครับ14
ค่ะ
ถ้าว่าหนึ่งว่ามากอยู่หลักสิบกับคันมักเลขวิ่งนะผมอยู่กับให้เพิ่นปีนไปเป็นหลักหน่วยเด้อ
ค่ะอาจารย์ได้ค่ะ
หลักหน่วยบัดนี้ก็อีกตัวหนึ่งอัน23แอด
23ค่ะ
ครับ23แล้วก็24
ค่ะ
ครับตัวเดิมนี่แหละครับ34นี่หลีกจากหลายตัวอยู่ได้เพราะว่าอันประกบไปตามเลขวิ่งเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ดอกมัน34แล้วเนาะ
ค่ะ
บัดนี้อีกตัวหนึ่งได้แอดเด้อ
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็01
01ค่ะ
ครับกันเบิ้ล44แอด
กันเบิ้ล44ค่ะ
ครับเอาเท่านี้ล่ะบัดนี้ผมจับอยู่ว่าสามตัวนี้เอาสองตัวนี่ล่ะก่อนแอดขันเพิ่นสามตัวให้เพิ่นจับเอาเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าสามตัวนี่มันมินน่ะนะมันโอกาสถึงหน่อยนะคันไม่ผมจับไปก็หลายเทศให้เสียหน้ากระดาษก็คือเนี่ยมันหลายขึ้นไปเรื่อยๆนะให้เพิ่นปีหน้าเอามันอยู่นี่นี่แหละ
ค่ะ
ในเลขวิ่งนี่ล่ะว่าหนูไปแม่นเพิ่นแม่นมันเอาตัวประกบผมให้เพิ่นเอาแค่เลขซุมนี่ล่ะไปประกบเอาคือผมมีตัวดีตัวดังคือของเพิ่นว่าโอ้ของผมหานี่ก็เอามาเสียบใส่เลยนี่เสียบไปหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปสิบไปครับ
ค่ะ
ทั้งเบิดทั้งมวลผมจับคู่ไว้จังซี่ได้อเด้อตัวระวังว่าจังซั่นล่ะตามที่ให้ไปนั่นล่ะ
จ้ะ
ผมสิบ่จับสามตัวให้
ค่ะ
คันจังไดก็คิดว่าเข้าได้ครับคิดว่าเข้าได้ตามทำลายเนาะ
ค่ะอาจารย์ได้ค่ะอาจารย์คะ
ถ้าเกิดมันหลุดบัดนี้ผมก็สิมีสูตรใหม่อีกอยู่ผมก็สิทิ้งสูตรนี้ไว้ถ้ามันหลุดนั่นน่ะ
ค่ะ
มันมีโอกาสหลุดนั่นล่ะเลขก็ได้มีโอกาสเข้าโอกาสหลุดเนาะแอดเนาะ
แม่นค่ะอาจารย์
ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ผู้เขามาเบิ่งกับพี่หน้าเจ้าเตือเด้อแล้วก็เบิ่งให้มันสุดเด้อจังสิได้รู้จักคำอธิบายจังสิเข้าใจคันมักอยู่หว่า
อาจารย์อันเน้นให้เจ้าครูบ่คะนี่แน่นี่
โอ้เน้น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 ลืมข้าวลืมเน้นเดี๋ยวเด้อเบิ่งอันตัวเบิ่งตัวประกบก่อนประกบไว้แล้วนี่มันก็จังใดล่ะฮะความมักอยู่เดี๋ยวนี้นั่นในความรู้สึกผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ว่าเลขที่หนึ่งล่ะแอด
โอ้ติดหนึ่งนะคะ
ในความมักของผมว่า
ค่ะ
คือตัวยืนหนึ่งล่ะจังสิอยู่บนอยู่ล่างเอาเนาะไปก็มาเน้นนี่ล่ะ41แอด
ค่ะ
เน้น41แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็นี่ล่ะ01แอด
ค่ะ
ผมยันศูนย์มายันศูนย์มาพาเพราะว่ามันยันหนึ่งมันถอยอะนะอย่ามันถอย
ค่ะ
ถอยไปเห็นบ่เมื่อกี้นี่สองมันถอยเป็นหนึ่งอะนะแอด
ค่ะ
วันนี้ยันหนึ่งมันถอยเป็นหนึ่งสิบ่รู้แต่มันสิถอยขึ้นไปใส่ศูนย์มันสิเพิ่มศูนย์ขึ้นมาจะมันสิไปอยู่จังใดนะ
ค่ะ
ผมก็เลยเอาไว้จังซี่ว่าจะในความชอบเจ้าของผมเด้อนี่เด้ออันทุกอื่นก็มีคุณค่าเบิดเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
อีกตัวหนึงผมลืมว่าไปตัวสำคัญคือกันเด้อตัวนี้แอด
ค่ะ ค่ะ
ผมแอดสิเขียนลงก็ได้18เด้อแอดเด้อ
18ค่ะ
สำคัญ18นี่ตัวหนึงนะนี่อันนี้ก็มาก็สิหลายไปอีกแล้วเนาะคันว่าไปเนาะแอดเนาะ นี่ละเนื้อๆนี่ละจังได๋ก็ได้คัน FC เพิ่นบ่มักนำก็ให้เพิ่นสลับเอาในนี่ละ
จ้า
ที่เข้าแอดเข้าคิดว่าเข้าอยู่แต่ว่าก็มันก็ตามสูตรเนาะแอดเนาะจังได๋ก็
ค่ะอาจารย์
ก็มีเท่านี้นะแอดเด้อจังใดก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยโชคดีสุขุทุกคนผู้เข้ามาเบิ่งก็ได้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยแอดสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขนะคะเพื่อนบ้านมืออื่นนะคะ พี่น้องคะเลขวิ่งเป็นทั้งวิ่งทั้งวินเด้อพี่น้องเด้อเป็นทั้งวิ่งทั้งวินค่ะงวดนี้มี4ตัวมี1 2 3 4บัดนี้เลขที่ต้องระวัง809นะคะ อาจารย์เราจับคู่ให้มื้อนี้ค่ะ18 12 13 14 23 24 34 01แล้วก็ตัวกันคือ44อาจารย์เน้นให้14กับ01ค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ จากอาจารย์คนผาสุขค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ